B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์ครับ คลิปรีวิวส่งงานนะครับ Corolla Altis นะครับ รุ่นนี้ปี 2014 รุ่นท็อปนะครับ S Sport เครื่อง1,800นะครับ ลูกค้านำรถเข้ามาเปลี่ยนกรอบไฟหน้านะครับ ของเดิมจะเป็นอาการแบบนี้นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมครับ ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวกรอบไฟหน้า Corolla Altis นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นปี 14-15 นะครับ เครื่อง1,800ตัว S Sport นะครับ ของเดิมนะครับ แบบนี้ครับ นะฮะ เป็นแบบนี้ลูกค้าไปขัดมานะครับ ก็เลยมีอาการแตกรายงานแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแล้วก็ใส่ใหม่แบบนี้นะครับ ให้ชมอีกข้างเลยนะครับ ตัวนี้เราซีลด้วยเครื่องถอดโคมมาตรฐานนะครับวางกาวให้ลูกค้ารอบนะครับรับประกันน้ำไม่เข้า 100% นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเปลี่ยนกรอบไฟหน้าทุกรุ่นนะครับ ก็สามารถติดต่อ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ